สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวสุดน่าสนใจของนักเดินทางสองหนุ่มที่เพิ่งมาถึงกรุงเทพ เมืองที่พวกเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และที่สำคัญ พวกเขาได้ลิ้มรสเครื่องดื่มตำนานอย่าง Red Bull ไทยแล้วนะครับ ซึ่งปฏิกิริยาที่ได้ค่อนข้างจะแปลกใหม่เอาเป็นว่า เช้าวันแรกในกรุงเทพของพวกเขาเริ่มต้นด้วยการดื่ม Red Bull ไทยที่ซื้อมาจาก 7-Eleven เมื่อวาน และนี่คือปฏิกิริยาแรก รสชาติเหมือนยาแก้ไอช็อกโกแลตหนึ่งในคนบอกว่ามันหวานมากและแปลกใหม่ ส่วนอีกคนก็พยายามหาคำอธิบายรสชาติแปลกๆนี้ เกร็ดรู้ตัวแรกที่น่าสนใจคือ Red Bull ไทยนี่แหละครับ ที่เป็นต้นกำเนิดของ Red Bull ทั่วโลก เดิมทีเรียกว่ากระทิงแดง ซึ่งมีส่วนผสมและรสชาติที่แตกต่างจากเวอร์ชันสากลที่เราเห็นกันทั่วไป และจากนั้นทั้งสองก็เดินออกมาสำรวจถนนกรุงเทพในช่วงกลางวัน และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจ พวกเขาเจอร้านอาหารเล็กๆ อยู่ข้างๆ ที่พัก และราคาที่ได้ทำให้พวกเขาช็อก สมูทตี้ขนาดใหญ่ราคาแค่ 30 บาท เมื่อเทียบกับที่ซื้อเมื่อวานขนาดครึ่งเดียวในห้าง ราคา 50 บาท พวกเขาก็เลยสั่งสมูทตี้บลูเบอร์รี่กับทาโร่ ปฏิกิริยาที่ได้คือ หวานมากๆ แต่อร่อยจริงๆ จากนั้นก็สั่งข้าวหมูย่างกับไข่ดาว ราคา 35 บาท เมื่อเทียบกับผัดไทยที่กินเมื่อวานราคา 80 บาท พวกเขาก็เลยสงสัยว่าทำไมต้องไปกินที่อื่นโดยเล่า จุดพีคแรกของเรื่องราวคือการขึ้น BTS และ MRT ครั้งแรก พวกเขาประทับใจมากกับความทันสมัยของระบบรถไฟฟ้า เหมือนสนามบิน เย็นมาก แอร์แรงสุดๆ และที่สำคัญคือการประสานงานของผู้คนบันไดเลื่อน ก้าวซ้าย ก้าวขวา เป็นจังหวะ ซึ่งทำให้พวกเขาประทับใจมาก เกร็ดรู้ที่ 2 คือ ระบบรถไฟฟ้าของกรุงเทพเริ่มดำเนินการมาแล้วราว 26 ปี ตั้งแต่ปี 1999 และสิ่งที่น่าสนใจคือ พวกเขาสังเกตเห็นว่าเป็นระบบที่ทันสมัยมาก แต่มีช่องว่างบางจุดที่เข้าถึงไม่ได้ด้วยรถไฟฟ้า เมื่อไปถึงห้างสยามพารากอน พวกเขาช็อกกับความหรูหราและความทันสมัย โดยเฉพาะอควาเรียมปลาไฮเดรชั่นที่ดูเหมือนจริงมาก ชวนสงสัยว่าเป็นปลาจริงหรือเปล่า และที่น่าสนใจคือ เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเห็นคนเข้าแถวซื้อของแบรนด์หรูจริง ๆ ซึ่งเป็นเพราะกรุงเทพมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่จุดไฮไลท์ของห้างคือฟู้ดคอร์ทที่ต้องใช้บัตรพิเศษในการซื้ออาหาร พวกเขาขับเงินเข้าไป 300 บาท แล้วก็เริ่มการผจญภัยอาหารไทย จุดที่น่าสนใจที่สุดคือตอนที่พวกเขาสั่งน้ำแข็งใสไทย ปฏิกิริยาแรกคือ เหมือนลูกบอลหิมะ เหมือนอยู่มินนิโซตาพอกินเข้าไปก็ช็อกกับส่วนผสม เฮ้ย มีไส้กรอกด้วย ซึ่งจริงๆ แล้วคือกล้วยน้ำว้าฮะ เกร็ดรู้ที่ 3 คือน้ำแข็งใสไทยเนี่ยเป็นขนมหวานดั้งเดิมที่มีส่วนผสมจากข้าวโพดถั่วเขียว ฟักทอง และสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าไส้กรอง นั่นคือจริง ๆ แล้วคือกล้วยน้ำว้าในกะทิ ซึ่งเป็นขนมไทยโบราณ หลังจากกินในห้างพวกเขาก็ไปสวนลุมพินี และนี่คือจุดที่เรื่องราวเริ่มสนุกมาก พวกเขาเจอจิ้งจกตัวใหญ่มากที่ว่ายน้ำในสระ กากำลังตามจับจิ้งจก แล้วก็กาฝูงใหญ่ที่ใหญ่เท่าสุนัขตัวเล็ก พีคของเรื่องคือการรีวิวแมวบนเก้าอี้ พวกเขาเจอแมวหลายตัวนั่งอยู่บนเก้าอี้ในสวน แล้วก็ทำการรีวิวเหมือนรายการทีวี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวแมวบนเก้าอี้ วันนี้เราจะมารีวิวเก้าอี้กลมที่มีแมวนั่งอยู่ ซึ่งตลกมาก เกร็ดรู้ที่ 4 คือสวนลุมพินีเนี่ยเป็นปอดของกรุงเทพ มีพื้นที่กว่า 142 ไร่ และที่น่าสนใจคือมีสัตว์มากมายอยู่ในเมือง รวมถึงจิ้งจกตัวใหญ่ที่เป็นธรรมชาติ สิ่งที่พวกเขาประทับใจที่สุดคือความเป็นมิตรของคนไทย แม้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่คนท้องถิ่นยังใจดีและช่วยเหลือ ซึ่งแตกต่างจากเมืองท่องเที่ยวอื่นที่พวกเขาเคยไป และเกร็ดรู้สุดท้ายที่น่าสนใจคือ พวกเขาพบใบโคลเวอร์สี่แฉกถึง 2 ใบในสวนลุมพินี ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสิริมงคล ทีนี้เรามาดูความคิดเห็นของคนดูกันบ้าง ความคิดเห็นแรกบอกว่า ขอบคุณมากที่ชอบประเทศไทยนะคะ ด้วยใจหวานๆ คอมเมนต์ต่อมาแนะนำว่า ถ้าเจ้านายรักลิซ่า เจ้านายก็จะรักประเทศไทย ยินดีต้อนรับ ซึ่งเป็นการเล่นคำที่น่ารัก ความคิดเห็นท่านนี้อธิบายว่า สีเขียวในน้ำแข็งใสไม่ใช่ถั่วนะ ทำจากแป้งข้าวผสมใบเตย ส่วนที่เรียกว่าไส้กรอกคือกล้วยน้ำว้าในน้ำทิหอมมาก คอมเมนต์ถัดมาเตือนว่า อย่าใส่เสื้อสีดำในประเทศไทยนะ จะดูดความร้อนจากแสงแดด ลองใส่เสื้ออ่อนๆ แล้วเดินถนนเดิมดูสิ จะรู้เลยว่าต่างกันเยอะมาก ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นท่านนี้บอกว่า ผมเห็นพวกนั้นอยู่ในสวนนั่นแหละ ซึ่งน่าสนใจว่าคนไทยจริงๆ เจอพวกเขา คอมเมนต์ต่างชาติคนนี้บอกว่า ผมคนไทยที่อยู่เนเธอร์แลนด์ รู้สึกว่าพวกคุณโชคดีกว่าผมซะอีก เพราะผมกลับไทยกลับหาอาหารถูกๆ แบบพวกคุณไม่ได้แล้ว ความคิดเห็นท่านนี้เล่าว่า ผมอยู่นิวยอร์กมา 6 ปีพอกลับไทยใหม่ๆ ก็ช็อกเหมือนกัน ไม่คิดว่าเมืองจะพัฒนาขนาดนี้ คอมเมนต์ถัดมาชมว่า คุณดูเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กนะ ซึ่งตลกดี ความคิดเห็นท่านนี้บอกว่า กบเหลืองแดงคือ Red Bull ต้นกำเนิด แปลว่ากระทิงแดง อร่อยกว่า Red Bull ธรรมดามาก ไม่มีรสช็อกโกแลตหรือยาหรอก อย่าไปสูบกัญชาก่อนลิ้มรสสิ จากเรื่องราวการเดินทางครั้งนี้ เราเห็นได้ว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่ผสมผสานความเก่าและใหม่ได้อย่างลงตัว ตั้งแต่อาหารข้างทางที่ราคาถูกที่อร่อยจริง ไปจนถึงห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัยระดับโลก สิ่งน่าสนใจคือผู้คนยังคงเป็นมิตรและใจดี แม้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก และเมืองนี้ก็ยังคงเติบโตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำหรับผู้ฟังที่กำลังวางแผนมาเที่ยวกรุงเทพ อย่าลืมนะครับว่าอย่าลืมไปลองอาหารข้างทาง ขึ้นรถไฟฟ้าสัมผัสความทันสมัย และจะแวะไปเดินเล่นในสวนลุมพินีดูสักน่ารักน่ารักดูนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วมาแชร์ประสบการณ์การเดินทางของคุณในคอมเมนต์กันนะครับว่า ท่านแรกที่มากรุงเทพรู้สึกอย่างไร มีอะไรที่ประทับใจหรือช็อกเหมือนสองหนุ่มคนนี้บ้างไหม